สวัสดีค่ะ เจอกันกับช่อง Jidapa Health วันนี้เราจะมามาร์กหน้าลดริ้วรอยกระชับรูขุมขนสำหรับคนหน้าแห้งกันนะคะ มาดูส่วนผสมการมาร์กหน้ากันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ ใช้กล้วยค่ะ ใช้กล้วยนะคะ กล้วยสุกงอมๆนะคะ ที่เพื่อนๆมีได้เลย ใช้เล็กน้อยค่ะ ประมาณครึ่งลูก เพื่อนๆจะใช้วิธีการปั่น หรือว่าใช้วิธีการขูดแบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อให้เนื้อกล้วยละเอียดนั่นเองค่ะ เหมาะสำหรับคนผิวแห้งนะคะ รูขุมขนกว้าง มีริ้วรอย หน้าแก่หน้าเหี่ยวค่ะ ได้ประมาณนี้ก็บดๆนิดนึงให้เขาละเอียดขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ถ้าเอาไปปั่นมันจะละเอียดกว่านี้มากเลยทุกคน ต่อไปค่ะ ใช้ผงสมุนไพรนางพญาค่ะ นี่ค่ะ ผงสมุนไพรตัวนี้ผลัดเซลล์ผิวดีท็อกผิวนะคะ เป็นผงสมุนไพรที่ผสมมาแล้วนะคะ ถึง 7 ชนิดด้วยกัน มีทั้ง AHA ธรรมชาตินะคะ ช่วยให้หน้าสว่างขึ้น กระจ่างใสขึ้น อันนี้เป็นผงสมุนไพรนางพญาแบบสำเร็จนะคะ สนใจทักมาได้เลยค่ะ ใช้ผงนางพญาครึ่งช้อนชาค่ะ ตามด้วยน้ำผึ้ง1ช้อนชาค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ นอกจากที่จะทำให้ผิวชุ่มชื่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มความกระจ่างใสจากผงนางพญามาแล้ว เดี๋ยวเราจะเพิ่ม AHA จากมะนาวไปนิดหนึ่งนะคะ มะนาวเล็กน้อยค่ะ นิดหน่อยทุกคนประมาณ 2-3 หยดนะ ประมาณนี้ค่ะ ไม่เยอะ คนให้เข้ากันค่ะ นี่เราก็จะได้มาร์กหน้าสูตรเข้มข้นนะคะสำหรับลดริ้วรอยหน้าเหี่ยวหน้าแห้งหน้าแก่รวมถึงคนมีรูขุมขนกว้างด้วยนะคะล้างหน้าทำความสะอาดผิวหน้าให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอามาร์กสูตรนี้ทาได้เลยค่ะ เวลาที่เหมาะในการทำนะคะ คือแนะนำว่าตอนก่อนนอนนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาที แล้วไปล้างออกด้วยโฟมล้างหน้าหลังจากนั้นก็ทาครีมบำรุงได้เลยค่ะ วันนี้ช่อง Jidapa Health ไปก่อนแล้วนะคะอัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีค่ะ
และถ้าเกิดว่าใครสนใจครีมทาหน้าที่ช่วยลดฝ้าลดสิว กระจุดด่างดำอยากให้หน้าขาวสว่างกระจ่างใสนะคะ อย่าลืมเซตครีมแอมควีน4แถม1ค่ะ สนใจทักมาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ